notebook gaming ตัวท็อปไฟ RGB สเปคนอกโลกจะแรงจะดีแค่ไหนไปชมกันต่อเลยครับ สวัสดีครับ วิดีโอตัวนี้โป้งเอ็ม เอนะครับจะมารีวิว Alienware เอ็ม สิบห้า อาร์ สอง นะครับซึ่งเป็น notebook gaming ตัวท็อปเลยของทาง Dell นะครับเรียกได้ว่าเป็น notebook ในฝันของใครหลายคนก็ว่าได้ เพราะว่ามาพร้อมกับดีไซน์การแบบที่สวยงามแล้วก็สเปคเทพแรงลื่นด้วย สเปค Alienware นะครับ เอ็ม สิบห้า อาร์ สอง ก็แบ่งออกกันเป็น สาม รุ่นนะครับ รุ่นแรกเนี่ยราคา เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสิบ บาท รุ่นที่ สอง คือ แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็รุ่นท็อปสุดนะครับจะเป็นอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสิบ บาทนั่นเองสำหรับรุ่นแรกนะครับสเปคแรกเนี่ยก็มาพร้อมกับ Intel Core ไอ เจ็ด นะครับสำหรับตัว ซี พี ยู เป็น เก้าเจ็ดห้าศูนย์ เอช ตัวแรงยอดนิยมเลย การ์ดจอนี่เป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์หกศูนย์ ในส่วนของตัว แรม เนี่ย แปด กิกะไบต์ด้วยกัน เอส ดี เป็น สองห้าหก นะครับ แล้วก็หน้าจอเป็นขนาด สิบห้าจุดหนึ่ง นิ้ว Full เอช ดี ไอ พี เอส แบบ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ด้วยกัน มาพร้อมกับ Windows สิบ แท้พร้อมใช้งานทันทีเลย แล้วก็การเชื่อมต่อนะครับแบบมีสายก็คือเป็น แลน นะครับ ก็คือเป็น Ethernet Killer LAN แน่นอน แล้วก็ในส่วนของตัว Wi-Fi ก็เป็น Wi-Fi หก เอ เอ็กซ์ แบบ Killer เช่นเดียวกันนะครับ ก็ถือว่ารองรับการใช้งานได้อย่างเต็มที่เลยสำหรับการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต ในส่วนของอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ราคา แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็จะมาพร้อมกับ ซี พี ยู ที่เหมือนกันเลย ก็เป็น Core ไอ เจ็ด นะครับ แต่ว่าการ์ดจอแรงกว่าได้เป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับ with Max-Q Design ที่ทั้งแรงแล้วก็ร้อนน้อยด้วยนะครับ ในส่วนของตัว แรม ได้เป็น สิบหก กิก เอส ดี เป็น ห้าหนึ่งสอง หน้าจอก็เหนือชั้นกว่านะครับ ได้เป็นหน้าจอ refresh rate แบบ สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ด้วยกัน ส่วนอื่นเหมือนกันหมดนะครับ อีกสเปคหนึ่งนะครับ ราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ จะได้เป็น Intel Core ไอ เก้า นะครับ เก้าเก้าแปดศูนย์ เอช เค เรียกได้ว่าเป็นตัวท็อปเลย ในส่วนตัวการ์ดจอก็จะเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์แปดศูนย์ with Max-Q Design ก็ถือว่าแรงเกือบที่สุดเลยนะครับ รองท็อปแค่ตัว อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์แปดศูนย์ ธรรมดาเท่านั้นเอง ส่วนตัว แรม นะครับก็เป็น สิบหก กิกะไบต์ นะครับ เอส เอส ดี ห้าหนึ่งสอง แล้วก็หน้าจอก็เป็น สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์เช่นเดียวกัน ส่วนอื่นๆเหมือนกันหมดเลย ทุกรุ่นนะครับมาพร้อมกับการรับประกัน สอง ปีนะครับแบบ Premium Support On Site Service ซ่อมฟรีถึงบ้าน แล้วก็นะครับมีบริการเรื่องของสอบถามนะครับ Call Center ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วย สำหรับดีไซน์การออกแบบนะครับโดยรวมของ Alienware เอ็ม สิบห้า อาร์ สอง ตัวนี้ก็ต้องบอกว่าเป็น notebook อีกตัวนึงเลยที่สวยงามนะครับถือว่าเป็น notebook ที่แรงนะครับที่ลื่นแล้วก็จัดเต็มเลยเรื่องของตัวไฟ อาร์ จี บี รอบตัวนะครับก็จะเป็น Alien เอฟ เอ็กซ์ Lighting Zone นะครับก็เรียกได้ว่าทำให้ notebook เครื่องนี้มีความโดดเด่นมากกว่า notebook gaming ทั่วไปแบบชัดเจนเลย ทั้งในส่วนของตัวฝาหลังนะครับที่โลโก้เนี่ยมาพร้อมกับโลโก้ Alien นะครับเรียกได้ว่าเหมือนมาจากนอกโลกจริงจะว่าไปแล้วก็คล้ายๆกับยานอวกาศเหมือนกันนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นไฟ อาร์ จี บี เช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้ก็ถือได้ว่าแสดงสีสันได้อย่างเรียบเนียนเลย แล้วก็ด้านในนะครับก็จะเห็นถึงไฟนะครับคีย์บอร์ดที่เป็นไฟ อาร์ จี บี เช่นเดียวกันจัดเต็มเลย แล้วก็เรื่องของตัวปุ่ม power ก็เป็นไฟ อาร์ จี บี เช่นเดียวกันทำให้นะครับใครก็ตามที่ชอบ notebook แบบล้ำๆหน่อยเนี่ยจะชื่นชอบกันเลยทีเดียว แล้วก็อีกนิดหนึ่งบอกไว้ก่อนว่าตัวนี้เป็นเวอร์ชันพิเศษก็คือร่วมกับทางร้าน Carnival ที่เป็นร้านสาย street นะครับสลับสายเสื้อผ้าก็เลยจะมีนะครับโลโก้ Carnival นั่นเอง แต่สำหรับการซื้อใช้งานจริงแล้วเนี่ยก็จะมีเวอร์ชันที่เป็นเวอร์ชันธรรมดาอยู่ ก็คือก็จะเรียบๆนะครับไม่มีโลโก้ Carnival นี้นั่นเองอ่าบอกกันไว้ก่อนกันแล้วกันนะครับแต่ถ้าใครอยากได้ก็สามารถซื้อได้ผ่านทางร้าน Carnival นะครับในส่วนนี้เอาล่ะนะครับสำหรับน้ำหนักตัวเครื่องตัวนี้อยู่ที่ สองจุดหนึ่งหก กิโลกรัมถือว่าเป็น notebook gaming นะครับที่สเปคแรงสเปคเทพแบบนี้แต่น้ำหนักเบามากเลย ส่วนตัวเครื่องนะครับก็มีความบางสุดแค่ สิบเจ็ดจุดเก้า มิลลิเมตรเท่านั้นเอง ก็ทำให้นะครับกลายเป็น notebook gaming อีกหนึ่งตัวเลยที่จัดเต็มทุกๆด้านเรื่องของดีไซน์การแบบนะครับวัสดุ material ก็เป็นแบบโลหะนะครับมีแมกนีเซียมมีโลหะผสมผสานกันอยู่ทำให้ notebook เครื่องนี้เป็นอีกหนึ่ง notebook เลยที่แตกต่างจาก notebook เครื่องอื่นแบบชัดเจนมากๆเอาล่ะเราจะมาไล่ดูแต่ละส่วนนะครับสำหรับฝาหลังเนี่ยก็มาพร้อมกับวัสดุที่พรีเมียมมากๆเลยสัมผัสเนี่ยดีสุดๆเลย แล้วก็รุ่นนี้นะครับก็จะเป็นสีขาว ซึ่งชื่อตัวนี้นะครับสลับเนี่ยที่จับอยู่เนี่ยก็จะเป็นสีขาวสลับด้วยสีดำนะครับก็คือเป็น Lunar Light นั่นเองนะครับส่วนอีกสีหนึ่งนะครับก็จะเป็นสีดำซึ่งจะใช้ชื่อสีว่า Dark Side of the Moon นะครับก็ถือว่าเป็นสีดำแบบดำสนิทเลยตลอดทั้งตัวเครื่องนะครับทั้งด้านนอกแล้วก็ด้านใน สีดำเนี่ยเป็นแบบสีดำด้านด้วย เรียกได้ว่าถ้าใครชอบ notebook ที่เข้มๆหน่อยนะครับแล้วก็ไฟ อาร์ จี บี จะเต็มแต่จะเลือกปิดหรือว่าเลือกเปิดก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่ชอบกันเลยนะครับในส่วนนี้สำหรับส่วนอื่นนะครับก็อย่างที่บอกไปแล้วว่ามาพร้อมกับโลโก้ Alienware ตรงกลางไฟ อาร์ จี บี นะครับแล้วก็มาพร้อมกับคำว่า สิบห้า ยู นะครับก็คือเป็นรุ่น Alienware เอ็ม สิบห้า นั่นเอง ในส่วนนี้ถือว่าออกแบบมาให้แบบสวยงามตามแบบสไตล์ของ Alienware ตลอดที่ผ่านมาเลยนะ ส่วนหลังของตัวเครื่องนะครับก็จะเป็นชุดระบายความร้อนที่ทำยืดออกมาตั้งหากอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็มีเรื่องของพัดลมนะครับสองตัวขนาดใหญ่นะครับ มีช่องระบายความร้อนเนี่ยสี่ช่องด้วยกัน ด้านหลังสองนะครับ ด้านข้างซ้ายขวาอีกอย่างละหนึ่งรวมเป็นสี่ช่องนะครับ แล้วก็เรื่องของช่องความร้อนเนี่ยก็จะเห็นว่าเป็นแบบรังผึ้งสวยงามมากๆนะครับ และก็ด้านใต้ตัวเครื่องเนี่ยก็จะมาพร้อมกับลักษณะของช่องดูดลมเย็นที่เป็นรังผึ้งเช่นเดียวกัน ถือได้ว่าออกแบบมาได้แบบพรีเมียมสุดๆไปเลยนะ ด้านล่างตัวเครื่องก็จะมียางรองนะครับ ด้านหลังหนึ่งเส้น ซึ่งจะสูงกว่าด้านหน้าทำให้ตัวเครื่องเนี่ยถูกยกให้สูงยิ่งขึ้นด้วย ช่วยเรื่องของลมเย็นให้ flow ได้ง่ายขึ้นไปอีก แล้วก็ไม่พูดถึงไม่ได้เลยสำหรับไฟ อาร์ จี บี ข้างหลังตรงนี้นะครับทำให้เมื่อเราเอาไปใช้งานนอกสถานที่นะครับ ต้องบอกเลยว่าทุกคนที่อยู่นั่งข้างๆเนี่ยต้อง เหลือบมามองเครื่องนี้เลยแหละอ่าเพราะว่ามันดูหรูหราไฮโซสุดๆไปเลยนะครับ มาดูกันส่วนด้านในกันบ้างนะครับ ก็จะพบกับขอบหน้าจอที่บางเฉียบเลยนะครับ ทั้งซ้ายและขวา ด้านบนเนี่ยตรงกลางก็จะมีกล้องเว็บแคมนะครับ พร้อมไมโครโฟนแบบคู่ตัดเสียงอยู่นั่นเอง และกล้องเว็บแคมตัวนี้จะเป็นแบบ Full เอช ดี นะครับ ตรงนี้เหนือชั้นกว่า notebook ทั่วไปที่เป็นแค่ เอช ดี เฉยๆ หน้าจอเนี่ยก็เป็นหน้าจอขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วนะครับ Full เอช ดี นะครับ ไอ พี เอส จอด้านนะครับลดแสงสะท้อนด้วย ส่วนด้านล่างของตัวหน้าจอเนี่ยก็จะเป็นโลโก้ Alienware พร้อมกับลักษณะขอบจอทั้งหมดเนี่ยจะเป็นแบบพลาสติกมันวาวนะครับ ซึ่งตรงนี้จะเล่นไปถึงขอบหน้าจอด้วยที่เป็นพลาสติกมันวาวเช่นเดียวกัน ตัดกันอย่างสวยงามลงตัวอย่างดีเลยนะครับ หน้าจอเนี่ยสามารถกางได้ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า องศาด้วยกัน นอกจากนั้นเนี่ยยังมาพร้อมกับ Tobii Eye Tracking ก็คือมาพร้อมกับกล้องนะครับที่คอยจับใบหน้าเรา บางเกมเนี่ยเราสามารถนะครับใช้ตาของเราเนี่ยที่เป็น eye tracking เนี่ยจับกับตาเราแล้วก็สามารถเล่นไปได้ด้วย ซึ่งข้อดีคือมันจะทำให้เราเล่นสนุกยิ่งขึ้น แต่ข้อเสียนิดนึงเราก็จะเมื่อยตานิดนึงนะครับในส่วนตรงนี้อย่างเช่นเกม Tomb Raider นะครับก็จะรองรับที่เป็นเทคโนโลยีเช่นเดียวกันนะ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นยังพร้อมกับเซ็นเซอร์นะครับคอยจับความเคลื่อนไหวของเราอีก ซึ่งถ้าเราเปิดเครื่องเอาไว้นะครับแล้วเราไม่อยู่หน้าจอเนี่ยตัวหน้าจอเนี่ยก็จะ dim แสงลงไปนั่นเอง เรียกได้ว่าฉลาดล้ำกว่า notebook เครื่องอื่นแบบชัดเจนเลยทีเดียวสำหรับนะครับตัวเครื่องด้านในกันต่อเลย เหนือคีย์บอร์ดเนี่ยก็จะเป็นชุดนะครับดูดลมเย็นเช่นเดียวกัน เป็นลักษณะของรังผึ้งบอกเลยว่าดีไซน์ได้แบบลงตัวแล้วก็สวยงามมากๆเลยนะครับแล้วก็รุ่นนี้เป็นสีขาว Lunar Light ก็จะเป็นสีขาวแบบนวลๆนะครับไม่ได้แบบขาวสว่างมากออกขาวแบบนวลๆหน่อย สัมผัสก็เป็นแบบพลาสติกแบบให้ความสัมผัสแบบ soft touch นะครับจับแล้วรู้สึกดีมากๆเลยนุ่มมือนะครับตรงนี้นะครับเหนือตรงคีย์บอร์ดด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นปุ่ม power นะครับมาพร้อมกับโลโก้ Alienware ไฟ อาร์ จี บี ด้วยนะต่อมาก็เป็นปุ่มนะครับคีย์บอร์ดแบบ full size เลยนะครับแต่ว่ามีการตัดในส่วนของตัวแป้นตัวเลขด้านขวาออกไปนะครับทำให้นะครับแป้นคีย์บอร์ดทั้งหมดเนี่ยมีขนาดใหญ่แล้วก็มาพร้อมกับไฟ อาร์ จี บี นะครับ Alien เอฟ เอ็กซ์ Lighting Zone นะครับซึ่งเป็นส่วนของคีย์บอร์ดที่เราสามารถปรับแต่งไฟเนี่ยได้ผ่านทางซอฟต์แวร์อีกทีหนึ่งตลอดทั้งตัวเครื่องเลย ในส่วนของตัวคีย์บอร์ดเองก็มาพร้อมกับเทคโนโลยี N-Key Rover นะครับทำให้เรากดแต่ละปุ่มเนี่ยตอบสนองได้เป็นอย่างดีเล่นเกมเนี่ยสนุกมากๆ รวมไปถึงนะครับในการพิมพ์งานก็ดีมากๆเลย แต่ก็มีข้อสังเกตนิดนึงที่ว่าเวอร์ชันที่ขายไทยสำหรับ Alienware เอ็ม สิบห้า อาร์ สอง ตัวนี้ไม่มีสกรีนภาษาไทยนะครับ ฉะนั้นแล้วก็ถ้าใครเนี่ยอยากได้เครื่องนี้ก็ต้องรับในส่วนนี้ได้ เช่นเดียวกันนะ ต่อมาก็เป็นเรื่องของ touchpad นะครับเป็นแบบซ่อนปุ่มคลิกซ้ายคลิกขวาขนาดก็ใหญ่ประมาณนึงถือสัมผัสแบบกระจกนะครับให้สัมผัสแบบ multi-touch รองรับการใช้งานทั่วไปเนี่ยลื่นไหลมากๆเลย ถือได้ว่าคีย์บอร์ดแล้วก็ touchpad ทำได้ดีเยี่ยมเลยสำหรับระบบเสียงนะครับเป็นแบบสเตอริโอนั่นเองลำโพงคู่นะครับติดตั้งนะครับอยู่ที่ขอบตัวเครื่องด้านหน้านะครับก็ต้องบอกว่าเสียงเนี่ยให้ในเรื่องของมิติที่ค่อนข้างกว้างทีเดียว เสียงแหลมเสียงกลางชัดเจนนะครับเอาไปดูหนังฟังเพลงเล่นเกมเนี่ยตอบสนองทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่าเสียงทุ้มนะครับก็ทำได้ดีประมาณหนึ่งยังไงก็ตามถ้าคนที่คาดหวังเรื่องเสียงมากเนี่ยแนะนำว่าให้ต่อ หูฟังหรือว่าต่อลำโพงแยกน่าจะดีกว่านะครับ แต่ถ้าใครนะครับอยากใช้เสียงระบบ เจ็ดจุดหนึ่ง เนี่ยก็แนะนำว่าเชื่อมต่อผ่านทาง เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับก็จะดีกว่านั่นเองสำหรับนะครับในส่วนของพอร์ตการเชื่อมต่อก็ครบครันมากๆเลยนะครับไล่เลยแต่ละส่วนและก็ตัวนี้เนี่ยก็จะมาพร้อมกับพอร์ตเชื่อมต่อที่มีทั้ง สาม ด้านเลย ไล่จากด้านหลังกันแล้วกันนะครับ ในส่วนของตัว เอช ดี เอ็ม ไอ ตัวเต็มนะครับ หนึ่ง ช่องนะครับ Mini DisplayPort นะครับ แล้วก็ Thunderbolt สาม โอ้เรียกว่ารองรับการเชื่อมต่อนะครับ ไปยังหน้าจอภายนอกได้ สาม จอพร้อมกันเลย ในส่วนช่องนี้นะครับ ก็จะชื่อว่า Graphic Amplifier นะครับ ไว้เชื่อมต่อกับการ์ดจอ External ของทาง Alienware เอง ตั้งหากอีกทีนึง เรียกได้ว่าเป็นออปชันเสริมที่ปกติ notebook ทั่วไปเขาไม่มีกัน แต่ Alienware เขามีนะ ต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับขนาดใหญ่ประมาณหนึ่ง แล้วก็ในส่วนตัวอะแดปเตอร์เนี่ยก็มีความใหญ่ประมาณหนึ่งเช่นเดียวกันนะเรียกได้ว่าจ่ายไฟแบบจัดเต็มเลยกับขนาดที่เต็มไม้เต็มมืออยู่นะครับในส่วนการจ่ายไฟเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ วัตต์ด้วยกันนะ มาต่อครับกันอีกด้านหนึ่งนะครับก็จะพบกับ Kensington Lock อันนี้ไว้ล็อกกับโต๊ะนะครับปกติแล้วก็ แลนนะครับแบบ Killer ตัวเต็ม ยู เอส บี นะครับ สามจุดหนึ่ง Type A หนึ่ง ช่อง แล้วก็ช่องต่อหูฟังและไมค์หนึ่งช่องนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับก็จะพบกับ ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง นะครับ Type A อีก สอง ช่องด้วยกัน เรียกได้ว่านะครับเป็น notebook gaming ที่จัดเต็มเลยเรื่องของพอร์ตการเชื่อมต่อที่ครบครันรอบด้านมากๆเลย ทั้งมีสายและก็ไร้สายด้วยนะครับ สรุปนะครับสำหรับดีไซน์การแบบโดยรวมทั้งหมดของ Alienware เครื่องนี้นะครับทำให้คนที่อยากได้ notebook ดีไซน์ที่ล้ำๆแตกต่างดูแล้วเนี่ยนอกโลกเป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากต่างดาวเนี่ย Alienware เอ็ม สิบห้า อาร์ สอง ก็ตอบโจทย์อย่างแน่นอนครับ นอกเหนือนะครับจากในเรื่องของตัวฟีเจอร์ต่างๆของ Alienware เอ็ม สิบห้า อาร์ สอง ตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นไฟ อาร์ จี บี รอบตัวนะครับ Alien เอฟ เอ็กซ์ เรื่องของดีไซน์การแบบที่พรีเมียมเลยมาพร้อมกับ Tobii Eye Tracking เรื่องของระบบความร้อนนะครับ เรื่องของระบบเสียง เรื่องของหน้าจอต่างเนี่ยเทพที่สุดเลยนะครับ ในส่วนของตัวซอฟต์แวร์ก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับสำหรับ Alienware Command Center ตัวนี้นี่เองนะครับ ไว้คอยช่วยในการปรับแต่งการทำงานของเรานะครับ เรื่องของตัวไฟนะครับ เรื่องของตัวระบบการจัดการความแรงของตัวเครื่องนั่นเองนะครับ เอาล่ะไปดูกันแต่ละส่วนดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันนี้เป็นหน้า home ก็คือหน้าหลักนะครับ ไว้ดูว่าตอนนี้ตัวเครื่องเนี่ยปรับเป็นโหมดอะไรอยู่บ้าง แล้วก็เราสามารถที่จะเลือกปรับแต่งได้นะครับ หลักๆคือ Dark กับ Light อ่า เห็นไหม Dark กับ Light นะ แล้วแต่คนชอบเลย แล้วก็สามารถปรับแต่งได้เพิ่มเติมด้วยเรื่องของตัวเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ ว่าจะเป็น Galaxy Smoke นะครับ Waveform มาเป็น Smoke แล้วกันนะครับ เราปรับให้ดู ก็จะมีเรื่องของกราฟิกที่ดูแล้วสวยงามมากๆเลย แล้วแต่คนชื่นชอบกัน นอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็จะมาพร้อมกับ เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยที่ต้องตอกย้ำกันเลยเรื่องของการปรับแต่งไฟ อาร์ จี บี นะครับ ตั้งแต่ตัวเครื่องนะครับ ส่วนตัวคีย์บอร์ด ตัวเครื่องโดยรวมทั้งหมด แล้วก็ตัวที่เป็น Gaming Mouse ตัวนี้ด้วยของทาง Alienware นั่นเอง เอาล่ะ มาดูในส่วนของตัวที่เป็นตัวเครื่องโดยรวมก่อนก็แล้วกันนะครับ เราสามารถเลือกที่จะปรับนะครับ ไฟ ส่วนของตัวโลโก้ด้านหลังนะครับ แล้วก็ไฟที่เป็นช่องความร้อนด้านหลังเช่นเดียวกันในส่วนนี้สามารถเลือกปรับความสว่าง ปรับสปงสเปกตรัมปรับเป็นโปรไฟล์ได้เลยนะครับ หรือจะปรับเป็นแบบ all zone ทีเดียวก็สามารถทำได้นะครับ เรียกได้ว่ามีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูงทีเดียว สำหรับคนที่ชื่นชอบการปรับแต่งน่าจะชื่นชอบกันเลย นอกเหนือจากนั้นนะครับ เราก็ยังสามารถที่จะปรับแต่งนะครับ ในส่วนของตัวที่เป็นไฟคีย์บอร์ดได้ด้วยนะครับว่าจะเป็นปุ่มไหนยังไงนะครับ all key เป็นแบบ Rainbow Wave นะที่เห็นเห็นกันสเปกตรัมก็ได้นะครับ Drifting ก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่เลยทำให้นะครับคนที่ชอบ ดี ไอ วาย ไฟ อาร์ จี บี รอบตัวเนี่ยน่าจะชื่นชอบ Alienware ตัวนี้มากๆ เรียกได้ว่าน้อย notebook นะครับที่สามารถทำได้ยืดหยุ่นขนาดนี้นะโอเคนะครับ มาต่อกันเลยนะในส่วนของตัวที่เป็นฟังก์ชันที่เป็นฟิวชั่นนะ ปรับแต่งเรื่องของการทำงานเป็น power management นะครับ Balance High Performance นะครับ หรือว่าปรับแต่งเรื่องของการเสียบอะแดปเตอร์นะครับ ใช้แบตเตอรี่ว่าจะปิดเปิดไฟอะไรตรงไหนยังไงบ้างนะครับ ก็ถือว่ามีความยืดหยุ่นทีเดียว แล้วก็เรื่องของระบบเสียงด้วยนะครับ ว่าจะปรับเป็นโหมดอะไรบ้าง ใช้งานอย่างไรบ้างนะครับ และสุดท้ายนะครับสำหรับ Audio Recon Profile ก็คือช่วยบอกทิศทางตำแหน่งสำหรับเกมที่เล่นเป็นเกมนะครับ First Person นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่น พับ จี ก็ได้นะที่เป็น Third Person นะครับ แล้วก็ Overwatch เป็นต้นนั่นเอง เข้าสู่การทดสอบนะครับสำหรับ Alienware เอ็ม สิบห้า อาร์ สอง ตัวนี้เนี่ยรุ่นแรกเนี่ยจะเป็นราคา เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ มาพร้อมนะครับกับ ซี พี ยู ที่เป็น Intel Core ไอ เจ็ด เก้าเจ็ดห้าศูนย์ เอช นั่นเองนะครับ ได้แรมมาแบบ แปด กิกะไบต์ นะครับ Dual Channel แบบฝังบอร์ดมาเลยนะครับ ไม่สามารถอัปเกรดได้ภายหลังนั่นเอง ส่วนการ์ดจอเนี่ยก็จะมาพร้อมกับการ์ดจอ On Chip ตัวหนึ่งนะครับ เป็น ยู เอช ดี Graphics หกสามศูนย์ แล้วก็เป็นการ์ดจอแยกนะครับ NVIDIA GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์หกศูนย์ ด้วยสำหรับนะครับผลการทดสอบต่างๆเลย เริ่มจากในส่วนของตัว เอส เอส ดี ก่อนกันแล้วกันนะครับสำหรับ เอส เอส ดี เนี่ยจะมาพร้อมกับความเร็วนะครับในการอ่านเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบสาม เมกะไบต์ต่อวินาที แล้วก็ในการเขียนนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด เมกะไบต์ต่อวินาทีเอง ก็ถือว่าความเร็วเนี่ยอยู่ในระดับกลางๆค่อนบนนะครับไม่ถึงกับเร็วมากแต่อย่างใด เมื่อเรานะครับทดสอบการเล่นเกมแล้วเนี่ยหกเกมด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็น Battlefield ห้า นะครับ Far Cry ห้า จี ที เอ ห้า แล้วก็ พับ จี Dota ทู นะครับแล้วก็ Overwatch เนี่ยจะเห็นถึง frame rate เลยที่ค่อนข้างลื่นไหลมากๆนะครับ ในส่วนตัว Battlefield ห้า เนี่ยเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ Far Cry ห้า อยู่ที่ แปดสิบสาม จี ที เอ ห้า เนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด นะครับ ก็ทุกเกมเนี่ยเราปรับเป็นแบบ Ultra นะครับ ปรับสุดเลย ต่อมาถ้าเป็นเกม พับ จี นะครับ ก็เป็นเกมออนไลน์ที่กินสเปคหนักหน่อย เฉลี่ยแล้วอยู่ที่ เก้าสิบสอง Dota ทู เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสอง แล้วก็ Overwatch เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ โดยรวมแล้วก็ถือว่าใช้ได้แหละนะครับ แต่ว่าน่าจะทำได้ดีกว่านี้ถ้าได้แรมขนาด สิบหก กิกะไบต์มาใช้งานนะครับ ส่วนความร้อนที่เกิดขึ้นครับขณะเราเล่นเกมเนี่ยก็จะอยู่ที่นะครับ หนึ่งร้อย องศาด้วยกัน ส่วนตัวก็ถือว่าค่อนข้างร้อนนะครับ แต่ถ้าใช้งานทั่วไปเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ กว่า ห้า ห้าสิบ หกสิบ แล้วแต่การใช้งาน ส่วนการ์ดจอแยกนะครับ ถ้าทำงานหนักที่สุดเนี่ยจะร้อนเลยนะครับ ที่สุดอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง องศาเซลเซียสด้วยกัน ก็ถือว่าร้อนอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ แต่ถ้าใช้งานทั่วไปที่ประมาณนะครับ สี่สิบ ห้าสิบ องศา ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่า ซี พี ยู ตรงนี้ร้อนไปหน่อยนะครับ คือมันไม่เกินหนึ่งร้อยองศาแหละ เพราะว่าเขาล็อกเอาไว้แล้วนะครับ ถ้าร้อนกว่านี้ก็จะถูกลดความเร็ว ซี พี ยู ลงมานั่นเอง สำหรับผลการทดสอบแบตเตอรี่นะครับ เราก็เชื่อมต่อนะครับ Wi-Fi ดู YouTube เปิดเป็น Power Saver Mode แล้วก็ปิดไฟ อาร์ จี บี รอบตัวทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะเห็นถึงว่าแบตเตอรี่เนี่ยสามารถใช้ได้ยาวนานประมาณ สอง ชั่วโมงเท่านั้นเอง ก็ถือว่าน้อยนะ แต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่แนะนำว่าควรพกอะแดปเตอร์จะดีกว่านะครับ ต่อที่ในส่วนของตัวหน้าจอนะครับ ทดสอบด้วยตัว Spider Elite ห้า นะครับ ได้ค่าขอบเขตสีมาแล้วนะครับ เอส อาร์ จี บี เนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ส่วน Adobe อาร์ จี บี เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยสำหรับคนที่เอาไปทำงาน Artwork หรือว่าคาดหวังเรื่องสีสันที่เที่ยงตรงนะครับ มาต่อกันที่อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ซึ่งเป็นราคา แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ได้ ซี พี ยู เหมือนกันคือเป็น Core ไอ เจ็ด เก้าเจ็ดห้าศูนย์ เอช นะครับ ส่วนในตัว RAM เนี่ยเป็นขนาด สิบหก กิกะไบต์ Dual Channel ด้วยกัน ซึ่งเป็นแบบฝังบอร์ดเช่นเดียวกันนะครับ ไม่สามารถอัปเกรดได้ภายหลังนั่นเอง ในส่วนของตัวการ์ดจอนะครับ ก็พร้อมกับการ์ดจอ On Chip ก็คือเป็น ยู เอช ดี หกสามศูนย์ เช่นกันอันนี้ แล้วก็ตัวการ์ดจอแยกเนี่ยจะเป็นตัวท็อปกว่านะครับ เป็น NVIDIA GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์เจ็ดศูนย์ with Max-Q Design ซึ่งแรงกว่าแต่ก็ร้อนน้อยกว่าด้วยนะครับ สำหรับผลการทดสอบนะครับ เอส เอส ดี เนี่ยที่มาพร้อมกับความจุ ห้าหนึ่งสอง กิกะไบต์ เนี่ยความเร็วในการอ่านนะครับอยู่ที่ สองพันแปดร้อยสิบเก้า เมกะไบต์ต่อวินาที แล้วก็ในการเขียนนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสาม เมกะไบต์ต่อวินาที ก็ถือว่าค่อนข้างเร็วแรงลื่น สมกับเป็น เอส เอส ดี ตัวท็อปเลยก็ว่าได้นะ ในส่วนของการเล่นเกมนะครับเราทดสอบออกมาแล้วนะครับจากสเปคที่อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างแรงมากๆเลยนะครับสำหรับ หก เกมเช่นเดียวกันจะเห็นว่าเกม Battlefield ห้า นะครับอยู่ที่ หกสิบแปด นะสำหรับ frame rate เฉลี่ย Far Cry ห้า อยู่ที่ แปดสิบเจ็ด จี ที เอ ห้า อยู่ที่ แปดสิบสาม นะครับ พับ จี อยู่ที่ เก้าสิบหก Dota ทู อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ด แล้วก็ Overwatch เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ ด้วยกัน ก็ถือว่า frame rate โดยรวมแล้วแรงลื่นมากกว่าตัว เจ็ดหมื่นเก้าพัน นั่นเองนะครับสำหรับความร้อนที่เกิดขึ้นนะครับก็ต้องบอกว่ามีความร้อนที่สูงสุดเหมือนกันเลยก็คือ ซี พี ยู อยู่ที่ หนึ่งร้อย องศา ส่วนการใช้งานทั่วไปรวมถึงการใช้งานหนักเนี่ย ซี พี ยู อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ องศาด้วยกันสำหรับการ์ดจอเนี่ยก็จะมีความร้อนมากกว่านิดนึงเพราะว่ามันแรงกว่าด้วยแหละนะครับความร้อนสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดสิบ องศาด้วยกัน ส่วนการใช้งานทั่วไปเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ องศา แล้วแต่การใช้งานอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนการทดสอบนะครับใช้งานแบตเตอรี่นะครับสำหรับตัว แปดหมื่นเก้าพัน เนี่ยนะครับเราก็ปรับเป็น power saver mode ปิดไฟ อาร์ จี บี รอบตัวให้หมดเลย แล้วก็ดู YouTube นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อผ่านทาง Wi-Fi นั่นเอง แบตเตอรี่เนี่ยสามารถใช้ได้ยาวนานแค่ประมาณ สอง ชั่วโมง นิดๆเท่านั้นเอง ก็ถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างน้อยนะสำหรับการเป็น notebook ที่ดีไซน์มาแบบนี้นะอย่างไรก็ตามถ้าเป็นไปได้จำเป็นต้องพกพาไปใช้ข้างนอกเนี่ยแนะนำว่าต้องติดอะแดปเตอร์ไปด้วยเสมอนะครับ ปิดท้ายจริงๆ ก็คือในส่วนตัวหน้าจอนะครับที่เป็นขอบเขตสี เอส อาร์ จี บี ที่เราทดสอบมาแล้วนะครับ จะได้ค่า เอส อาร์ จี บี เนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วน Adobe RGB เนี่ยอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีใช้งานได้เลยสำหรับงานมืออาชีพหรือว่างานที่ค่อนข้างซีเรียสเรื่องสีสันที่เที่ยงตรงนะครับ สรุปปิดท้ายนะครับสำหรับ Alienware เอ็ม สิบห้า อาร์ สอง ตัวนี้ก็ต้องบอกว่าเป็น notebook gaming ระดับบนของทาง Dell เขาเลยที่ perfect เลยนะครับ เรื่องของดีไซน์การออกแบบนะครับ สวยงามมาก ๆ เลย ต้องยอมรับว่าเป็น notebook ประจำปีนะครับ สองพันยี่สิบ ที่สวยงามที่สุดรุ่นหนึ่งเลยก็ว่าได้จากดีไซน์การออกแบบที่เหมือนกับของจากต่างดาวจริง ๆ นะครับ เรื่องของสีสันนั่นจะเป็น Lunar Light นะครับ หรือว่า Dark Side of the Moon นะครับ ต้องบอกว่าแตกต่างชัดเจนจาก notebook gaming ยี่ห้ออื่น รวมไปถึงนะครับมีไฟนะครับ RGB แบบจัดเต็มเลยนะครับ ในเรื่องของตัว Alienware เอฟ เอ็กซ์ ที่เราสามารถปรับแต่งได้อย่างอิสระมากมายเลย แล้วก็รองรับการเชื่อมต่อ Gaming Gear อื่นๆของทาง Alienware อีกด้วย นอกเหนือจากนั้นนะมาพร้อมกับหน้าจอนะครับที่เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์หรือว่า สองร้อยสิบ เฮิร์ตซ์สเปคก็เป็น Core ไอ เจ็ด นะครับ Core ไอ เก้า การ์ดจอก็เป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์หกศูนย์ สองศูนย์เจ็ดศูนย์ แล้วก็ สองศูนย์แปดศูนย์ ด้วย โดยรวมแล้วนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบดีไซน์ก็แบบของ Alienware ตัวนี้ต้องจัดอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามนะครับ ดูแล้วก็ถือว่าเป็น notebook ที่น่าซื้อมากเลย แนะนำนะครับว่าควรจะซื้อรุ่นที่เป็นสเปคราคา แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทขึ้นไปนะครับ เพราะว่ามาพร้อมกับสเปคที่เพียงพอพร้อมเพียงต่อการใช้งานและทันที แต่ว่าตัว เจ็ดหมื่นเก้าพัน เนี่ยในส่วนตัว แรม แล้วก็ตัว เอส เอส ดี เนี่ยน้อยไปหน่อยก็แล้วกัน นอกเหนือจากนั้นเนี่ยในส่วนตัวความร้อนก็ค่อนข้างสูง แต่ก็ไม่ถึงขนาดร้อนจนกระทบการใช้งานแต่อย่างใดนะครับ แต่ก็ถือว่าร้อนกว่ายี่ห้ออื่นก็แล้วกัน รวมถึงนะครับเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยใช้งานได้แค่ สอง ชั่วโมงเท่านั้นเอง ก็ถือว่าน้อยเช่นเดียวกัน แก้ไขนะครับง่ายๆด้วยการพกพาอะแดปเตอร์ไปด้วยนะครับ ปลอดภัยหายห่วงไว้ก่อนว่าแบตเตอรี่ไม่หมดระหว่างใช้งานแน่นอนนะครับ เอาล่ะนะครับ ใครก็ตามที่เงินเหลือเยอะๆหน่อยพูดตามตรงนะครับ เพราะว่า Notebook Gaming Alienware รุ่นนี้นะครับราคาค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับสเปคที่ใกล้เคียงกันของแบรนด์อื่นแล้วนะครับ แต่ถ้าใครชื่นชอบความเป็น Alienware นะครับ แล้วก็เป็นสาวกเป็นแฟนอยู่แล้วต้องจัดอย่างแน่นอนทีเดียว แล้วก็อย่างหนึ่งเป็น ดี เอ็น เอ ของ Alienware เลยก็ว่าได้ครับ มาพร้อมกับอะแดปเตอร์นะครับ สายชาร์จที่เป็นไฟสีฟ้าด้วย ซึ่งจะอยู่บน notebook ดับบนของทาง Dell เท่านั้นนะครับ ซึ่ง Alienware เอ สิบห้า อาร์ สอง ตัวนี้ก็มีมาด้วย เอาละไว้เจอใหม่คราวหน้าสำหรับรีวิวตัวหน้านะครับ สวัสดีครับ